ความรัก เปลี่ยนแปลงตัวตนอาจารย์ยังไงไหมครับ
สำหรับชีวิตครอบครัวนะผัวเมียภรรยาสำคัญมากเพราะว่าชีวิตครอบครัวไม่ใช่ของง่าย พระเจ้าที่เสนอว่าชีวิตที่ดีที่สุด คือชีวิตพรหมจรรย์ ซึ่งไม่มีครอบครัวเลยแต่ถ้ามีครอบครัวแล้วเนี่ยภรรยาสามีต้องเข้าใจกันและกันรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันอดทนซึ่งกันและกันไม่นิ่งกับฟันอุดหนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันผมโชคดีได้ภรรยาดี ภรรยาผมอยู่ด้วยกันมาในปีนี้60 ปีแล้วนะก็แน่นอนก็มีกระทบกระทั่งกันอะไร นี่กับฟันแต่ภรรยาผมเป็นคนที่อดทน เพราะชีวิตผมเนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่าชีวิตผมนี่มันเผ็ดร้อน ถูกจับถูกเข้าคุกหนีไปต่างประเทศ หลายต่อหลายภรรยาผม มั่นคงแข็งแรง เขาเป็นคนเงียบๆ แต่เขาเย็น ไอ้ผมนี่ร้อนเนี่ยมันไปด้วยกันได้ถึงจะอยู่ด้วยกันยืดยาวทุกวันนี้